สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์ดรสุชิต พูลทอง คณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ยินดีต้อนรับทุกท่านที่สนใจจะเข้ามาศึกษาต่อในคณะทันตแพทย์ของเราครับ สำหรับในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ คณะทันตแพทย์ได้ย่างก้าวสู่ปีที่ เจ็ดสิบห้า
ที่เปิดให้บริการด้านการเรียนการสอน
ในการให้
และการให้บริการด้านคลินิกทางทันตกรรมแก่ผู้ป่วย โดยการเรียนการสอนในระดับบัณฑิตศึกษามีความหลากหลายสาขาวิชาให้เลือกเรียน ประกอบไปด้วยหลักสูตรวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตจำนวน สาม หลักสูตร หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตจำนวน สิบสอง หลักสูตร หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตชั้นสูงทางวิทยาศาสตร์การแพทย์คลินิกจำนวน แปด หลักสูตร หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตทางวิทยาศาสตร์การแพทย์คลินิกจำนวน สี่ หลักสูตร และหลักสูตรการฝึกอบรมทันตแพทย์เฉพาะทางระดับวุฒิบัตร นอกจากนี้ยังมีหลักสูตรนานาชาติอีก สอง หลักสูตร คือ หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาทันตกรรมบูรณะเพื่อความสวยงามและทันตกรรมรากเทียม หลักสูตรวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาทันตกรรมชุมชน และคณะกำลังปรับปรุงทุกหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาให้เป็นหลักสูตรนานาชาติ คณะได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น ดังปณิธานที่ว่า คณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจักเป็นสถาบันวิชาการชั้นนำของประเทศ ที่มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตทันตแพทย์ที่กอบไปด้วยความรู้ทางวิชาการ รวมทั้งคุณธรรมและจริยธรรม และมีความใฝ่รู้อยู่เสมอโดยจักบุกเบิกค้นคว้าทั้งด้านการบริการและการวิจัย เพื่อให้เกิดองค์ความรู้ใหม่และนำมาใช้กับสังคม มีมาตรฐานทางวิชาการทัดเทียมนานาอารยประเทศ ซึ่งเราเชื่อว่าหลักสูตรต่างๆที่นิสิตเรียนจะทำให้นิสิตสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้กับผู้ป่วยให้ได้ตามมาตรฐานสากล เพราะให้นิสิตมีความรับผิดชอบต่อสังคม และทำหน้าที่รับใช้ประเทศชาติต่อไป ผมในฐานะของตัวแทนคณาจารย์ของคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอยินดีต้อนรับทุกท่านที่มีความต้องการที่พัฒนาตนเองให้มีความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ และหวังจะเห็นท่านเข้ามาเป็นครอบครัวของเราอยู่ในรั้วจามจุรีของเราในเร็ววันนี้ ขอบคุณมากครับ